ครับสวัสดีครับชื่อนายศิริสวัสดิ์ จองบุดดีนะครับสำเร็จการศึกษาจากภาควิชานวัตกรรมอาคารคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้รับรางวัลวิทยานิพนธ์ดีเด่นครับผมในสายวิทยาศาสตร์สังคมทำวิทยานิพนธ์เกี่ยวกับเรื่องวัสดุปลูกกองดินจากเส้นใยรกมะขามสำหรับสวนหลังคาครับ ได้สร้างสรรค์ตัวนวัตกรรมทางเลือกสำหรับปลูกพืชบนอาคารครับผมนอกจากจะช่วยในเรื่องของการเจริญเติบโตของพืชบนอาคารได้เสมือนการปลูกพืชบนดินแล้วคุณสมบัติของวัสดุปลูกยังสามารถช่วยกรองอนุภาคอื่นๆที่ปะปนมากับน้ำอันเป็นสาเหตุที่ทำให้ระบบระบายน้ำของสวนหลังคานั้นอุดตันได้ครับในอีกมิติหนึ่งเรามีความพยายามจะสร้างแรงจูงใจให้กับผู้ประกอบการและก็ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับหันมาเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้แก่ตัวอาคารทั้งนี้ก็เพื่อใช้ประโยชน์จากสวนหลังคาที่มีอยู่อย่างหลากหลายครับให้เกิดแก่ผู้ใช้อาคารในอนาคตมากยิ่งขึ้นครับ รู้สึกดีใจและภาคภูมิใจนะครับแล้วก็เป็นเกียรติแก่ตัวนิสิตเป็นอย่างสูงนะครับที่มีโอกาสได้ เป็นผู้รับรางวัลวิทยานิพนธ์ดีเด่นในครั้งนี้นะครับนับว่าเป็นกำลังใจอันสำคัญที่จะทำให้ทั้งตัวนิสิตเองนะครับมีการพัฒนางานวิจัยของตัวเองให้มีคุณภาพและมีประโยชน์ต่อสังคมในอนาคตต่อไปครับ ก็อยากจะส่งกำลังใจให้กับนิสิตทุกๆท่านนะครับที่กำลังทำวิทยานิพนธ์อยู่ขอให้ทุกท่านตั้งใจและมุ่งมั่นในการทำวิทยานิพนธ์อย่างเต็มที่ที่สุดนะครับขอให้ทุกท่านมีความสนุกไปกับทุกกระบวนการทุกองค์ความรู้ที่เราได้ลงมือทำและได้ค้นพบนะครับเพื่อที่จะได้นำองค์ความรู้ไปเผยแพร่ต่อสังคมในวงกว้างต่อไปครับก็ขอขอบคุณ ท่านอาจารย์ที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์ทั้งสองท่านนะครับท่านรองศาสตราจารย์ดร.โสภาวิสิทธิ์ศักดิ์ และอาจารย์ดร.ณัฐลีศรีดารานนท์นะครับจากภาควิชานวัตกรรมอาคารครับผมที่เมตตาสละเวลาให้คำแนะนำแล้วก็ชี้แนะแนวทางที่เป็นประโยชน์ต่องานวิทยานิพนธ์นะครับรวมถึงเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ CBIT ที่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ทุกท่านนะครับที่ช่วยแนะนำเครื่องมือตัวชี้วัด ที่เป็นประโยชน์ต่อ งานวิทยานิพนธ์นะครับที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเจ้าหน้าที่บัณฑิตวิทยาลัยทุกท่านนะครับที่ช่วยให้งานวิจัยและวิทยานิพนธ์ของผมสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีครับ